สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนนะคะ เข้าเว็บไซต์เพื่อตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะของโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อโควิดนะคะ ค่ะ ก็ เราสามารถเข้าเว็บไซต์ www นะคะเยียวยาเกษตรกร .com นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ต้องเป็นเยียวยาเกษตรกรเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็จุดนะคะ com นะคะ com นะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราค้นมันจะขึ้นคำว่าเยียวยาเกษตรกร .com นะคะ เป็นตัว n นะคะ มันก็จะไม่ใช่เว็บไซต์ที่เราต้องการเข้านะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ หน้าเว็บไซต์ ซึ่งก็ จะสามารถตรวจสอบได้2อย่างนะคะ ค่ะ ถ้าเรากดปุ่มด้านซ้ายสีเขียวๆนี้นะคะ ก็คือตรวจสอบ หมายถึงว่าเราเป็นเกษตรกร แต่เราไม่มีการเปิดบัญชีกับธนาคารธกส.นะคะ หรือธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะ เราก็สามารถเข้ามาเช็ครายละเอียด แล้วก็แจ้ง หมายเลขบัญชีที่ต้องการให้โอนนะคะ ซึ่งเป็นธนาคารอื่นๆที่ไม่ใช่ธกส.นะคะ แต่ถ้าหากเราเป็นเกษตรกรเคยขึ้นทะเบียนนะคะ และมีเลขบัญชีของธกส.แล้วนะคะ ถ้าเรากดปุ่มสีเขียวนะคะ มันก็จะโชว์รายละเอียดข้อมูลของหมายเลขบัญชีของธนาคารที่เรามีนะคะ ก็ หมายถึงว่าเราได้ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สีเหลืองนะคะ ก็คือตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะ ถ้าเราเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อย และเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ เยียวยา ซึ่งณตอนนี้ก็จะเป็นรอบแรกนะคะ เรา ก็สามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีของเราหรือยังนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ปุ่มสีเหลืองนะคะ ตรวจสอบผล ค่ะสำหรับปุ่มสีเหลืองนะคะ ถ้าเราเข้ามา เราก็จะพบว่าให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ จุดนี้ ก็กรอกผู้ที่ได้รับขึ้นทะเบียนนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ก็คือคุณพ่อเราหรือตัวเราเองนะคะ ก็กรอกเข้าไปเลยนะคะ เลข 13 หลักนะคะ และ จุดส่วนที่2ที่ต้องกรอกก็คือรหัสความปลอดภัยนะคะ ก็เราดูเลขจุดนี้นะคะ คือเลขจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะตาม ครั้งที่เราเข้านะคะจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราดูแล้วไม่ชัดนะคะ อ่านไม่ออกนะคะ ให้เรากดขอรหัสใหม่นะคะ กดไปจนกว่าเราจะแบบอ่านออกแล้ว เราก็นำเลขที่อยู่ในนี้มากรอกเป็นรหัสความปลอดภัยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ 3554 นะคะ ที่จะต้องกรอกจุดนี้นะคะ ก็เพื่อที่คอมพิวเตอร์คือบางที คอมพิวเตอร์ต้องการเช็คว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรที่เข้ามากรอกนะ คือถ้าเป็นมนุษย์เป็นคนนะคะ เราก็จะสามารถอ่านได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ ไวรัสหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ไม่ใช่บุคคลเข้าไปทำนะคะ มันก็จะอ่านไม่ออก มันก็ไม่สามารถกรอกได้นะคะ แล้วก็ข้ามไป กดตรวจสอบนะคะ ปุ่มข้างล่างนะคะ ปุ่มนี้ ค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะ ก็เป็นสื่อกลางสำหรับตรวจสอบรายชื่อและข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เพื่อรับแจ้งช่องทางในการโอนเงินนะคะ แล้วก็ ระบบยังไม่ได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนนะคะ อย่างเช่นได้รับความช่วยเหลือจากรัฐแล้วอาจจะเป็น อาชีพอิสระในโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ คือถ้าได้แล้วนะคะ ก็จะไม่ได้จ่ายซ้ำอีกนะคะข้าราชการบำนาญก็จะไม่ได้อีกนะคะ บุคคลใดที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ หรือโครงการอื่นๆที่อยู่นอกเงื่อนไขที่จะจ่ายนะคะ ก็ถ้าเราเข้ามาเว็บไซต์นี้นะคะ เราก็จะต้องเตรียมหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์มือถือ อันนี้ไว้สำหรับกรอกจุด ตรงที่เกษตรกรแจ้งช่องทางการรับเงินนะคะ คือโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่เห็นหมายเลขบัตรประชาชนโชว์ในระบบนะคะ ไม่ว่าจะเรามีบัญชีธกส.หรือไม่มี โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่มี เราสามารถกรอกไปแล้วก็อัปเดตข้อมูลได้ค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่เป็นเกษตรกรขึ้นทะเบียนแล้วไม่ได้เป็นสมาชิกของธนาคารธกส.นะคะ ก็ให้ลงข้อมูลธนาคารอื่นที่เราต้องการให้โอนนะคะ สำหรับผลการตรวจสอบนั้นนะคะ บางท่านอาจจะพอทราบนะคะ จากกรมปศุสัตว์ว่าเราอาจจะเป็นได้รับสิทธิ์ในรอบแรกนะคะ แต่ทั้งนั้นรอบแรกนั้นเท่าที่สังเกตเท่าที่อ่านแล้วก็ตามดูนะคะ ณ ตอนนี้ คือไม่ใช่ว่าจะได้พร้อมกันทุกคนนะคะ แต่ละอำเภอเขาก็จะมีข้อมูลแจ้ง อย่างเช่นอำเภอนี้จะตำบลกนะคะ จ่ายวันที่เท่าไหร่ ตำบลขอจ่ายวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะได้รับไม่พร้อมกันค่ะ ก็ต้องตามข่าวในท้องถิ่นของเราอีกที่หนึ่งนะคะ บางท้องถิ่นก็มีข้อมูลออกมา บางที่ก็ไม่ได้แจ้งข้อมูลออกมานะคะ เราก็ไม่ต้องไปธนาคารนะคะ เนื่องจากจะเพิ่มความหนาแน่นให้กับธนาคารนะคะ เราสามารถเข้ามาตรวจสอบปุ่มสีเหลืองในทุกๆครั้งหรือทุกๆวันก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ